นี่ไง
นี่
เออลูกพี่ของนิติกร เออนิติกรวันนี้เกินเท่าไหร่หรอกศูนย์จุดหกอะ โอ้โห เนี่ยฮะกำลังดูแลตัวเองอยู่ ดูเตรียมร่างกายเตรียมวอร์ม ได้ต่อยมวยรอบเลยนะลูกนะ
ครับ
อยู่สายดีแหละ
สายดีครับ
สายดีโอ้ยนุ่น เดือนธันวามั้งได้ต่อยใช่ไหม
ครับมัน
วันนี้อุ่นเครื่องไปก่อน
ครับ
เอออุ่นเครื่องมั่นใจไหมวันนี้
เออมันใจเต็มร้อยครับ
มั่นใจไม่เคยชกคู่ต่อสู้มาก่อนนะ
ยังครับ
วันนี้เกินเท่าไหร่
จูโดครับ
จุดหกโอเค มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
นอกจากซ้อมมวยแล้ววันๆทำอะไรบ้างอะ ฮะ
<laughs>
กีฬานอกจากต่อยมวยแล้วชอบเล่นกีฬาอย่างอื่นไหม
ก็ไปเล่นฟุตบอลที่โรงเรียนบ้าง
เล่นฟุตบอลเป็นอะไรตำแหน่งอะไรที่โรงเรียน
เอา
ฮะ
เล่นกลางครับ
กลาง
ครับ
กลางตัวรับหรือตัวจ่าย
กระจายครับ
เอาตัวจ่ายอาจารย์อาจารย์มีผ้าเย็นผืนไหมตัวจ่าย
<laughs>
<laughs> อ่ะฝากอะไรถึงแฟนมวยไทยเจ็ดสีนิดนึง
ก็วันนี้ครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
อืมเต็มที่นะ
ครับ
ใครพามา
ก็ ความนั้นครับ
พ่อ
ครับ
กับกำนันเหรอ
ครับ
เออเดี๋ยวไปดูกำนันหน่อยกำนันวันนี้เป็นไง
ครับ
มั่นใจไหม
มั่นใจมั่นใจ
อ่ะฝากอะไรหน่อยถ้ามั่นใจฝากเลย
ครับ ขอฝากฝาก ชาว ตำบล อำเภอเกาะลันตา
อืม
ตำบลกองยาง
อ่า
ตำบลเกาะทอง
อืม
ยินอ่าให้
เชียร์
ให้เจียร์เป็นกำลังใจกับน้องนิติกรครับ
นี่ก่อน
ครับน้องคงจะทำได้วันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ทำได้เซิร์งไหมวันนี้เซิร์งไหม
ครับ
เซิร์งนะเซิร์งนะอ่าโอเคดีคำยืนยันจากกำนันนะเซิร์ง
ครับครับ ครับครับครับ